สู้ไหม ตื่นเต้นไหม เสียงกรี๊ดดังมาก เลิศมาก ตื่นเต้นเหรอ
คนเดินเหินกลิ้งเพลินกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบนเที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน
จะทำให้หาให้บ้าง
โลกงาม
สุดหล่อเหมือนเดิม เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยครับวันนี้
สู้ๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
น่ารักนะ น่ารักนะ
อุ้ยน่ารักได้อยู่หรอพี่ก้อง
เจอกับความน่ารักทั้งสองคนเลยค่ะ
วันนี้มาอุ้มโลกครับผมนี่
อุ้มโลกกับงานอะไรครับวันนี้งานอะไร
งาน Better Future นะครับ Project นะครับผมที่ Central World ชั้นหนึ่งนะครับสามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับผมมาอนุรักษ์โลกด้วยกันแล้วอย่าลืมรักซีนุนิวกับพี่ก้องด้วยนะครับ
มาเจอพวกเรากันนะครับ ในงาน Grab Unlimited in t e r a d e a l ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวลาน ซี วัน
ครับใครที่มาไม่ได้นะครับรับชมไลฟ์ผ่านทางนี้เลยครับ
ดูสองนิ้วเลยนะเฮีย เออ
มาพวกเรา
เออเออ น่ารักเวอร์
ดูว่าวันนี้จะถูกกระชากหน้ากากออกหรือเปล่านะครับหน้ากากรถยนต์กับหลังหันครับ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดแล้ว ขยันพูดซะด้วย
เอาไม้ไป
โอ้ยท่าเยอะเอานะครับมาดูว่าใช่หรือเปล่าครับหน้ากากรถยนต์ ถอดหน้ากากครับ ขอเสียงปรบมือกับน้องZeePrukครับ คุณนี่มันเนียนจริงๆ
เย็นแล้วแบตเต็มอยู่ไหมคะ
ยังแบตเต็มอยู่เลยครับผมนี่ขนาดใส่ชุดนอนนะครับเนี่ยแต่บอกเลยว่าไม่ง่วงเลยครับพร้อมพร้อมเป็นคนเดียวมากเลยครับ พร้อมส่งความสุขให้มามีครับ
เฮ้ยพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมไหม จบ
They dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
Be the last one not to get the dough. No way, I one of you bucket head hoes. No way, hit the streets and we break the code. No way.
ไม่เคยไม่รักแค่ไม่อาจจะพูดไป
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารัก
ไป เอส แอล คือมงแล้ว
บ๊ายบาย
ต่อเลยครับ
ทางนี้ครับ
ก็โอเคครับ แต่ถ้าโดดก็ ลาออกไม่ได้ครับทำงานก่อน ครับก็ขอบคุณที่ทุกคนมาหาวันนี้นะครับขอบคุณที่ support Sis to Sis ด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะฝาก Sis to Sis ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนละกัน
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน
เย้ รอบแรกก็จบกันไปแล้วนะครับผม
ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มากันรอบแรกด้วย แล้วก็เดี๋ยวใครที่มารอบสองเจอกันครับ
ครับผมขอบคุณทางสตรีมมิ่งด้วย live streaming ด้วยครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันรอบสองครับ
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมありがとうございますโอ้จุกข้าว
เย้ จบกันแล้วนะครับผมกับ fan meet NetJames in Japan นะครับผม
รอบที่สองครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วครับผม ครับ
ที่มาร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ทีมหน้าจอด้วย ก็เดี๋ยวตอนนี้เราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อยากจะบอกว่าแฟนๆที่ญี่ปุ่นน่ารักมาก แล้วก็แฟนๆอื่นๆที่มาที่งานญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆเช่นกันครับ
ครับผมยังไงก็ฝากพวก
ลิ้นพัน
ยังไงก็ฝากพวกเราสองคนไว้ด้วยนะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผม
ขอเสียงนะ
ยังน้อย อันนี้เราน่าจะนอนน้อยกันนะ
เสียงแน่ครับบงบอเมนเสียง
ก็เดี๋ยว
โอเคครับผมเดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผม
เสียงอะไรโอเค ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Good night.
ไป อันนี้เบลนะครับเบลของ
ช่วยกันร้องด้วยนะ 我们一起唱吧。
มาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 